เนี่ย มันมีคนคนนึงเนี่ยมันมายุ่งกับกูมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันชอบแบบทำคลิปประจาน
เฮ้ยแต่แต่อันนั้นแต่อันนั้นกูไม่เห็นด้วยอย่างแรงเว็บ
แต่ก่อน
ที่ ที่ที่
ฮะ
ที่คำว่าโดเนท คือจะพูดแล้วแต่เข้าใจแหละ
ผมไม่ได้ใช้คำว่าโดเนทใช้คำว่าส่งของขวัญเดี๋ยวตอนนั้นอ่ะยังไม่ได้พูดคำว่าโดเนทหรอก
โดเนทครับ คุณอย่าขอร้องคุณอย่าเปลี่ยนคำขอร้องอย่าเปลี่ยนคำ
อย่า
เมื่อกี้คุณจะบอกว่า donate donate แล้วอยู่ดีๆคุณจะบอกเปลี่ยนของขวัญไม่ได้ขอร้อง
พูดไปแล้ว
จะบอกหลายทีแล้วแต่พูดแทรกอย่างนี้ไงก็เลยไม่ได้พูดสักที
เอ้า มันไม่ใช่ของขวัญเว็บขอร้อง
ดีเจ ทำไมอ่ะดีเจจะทำเว็บเติมเงินแล้วก็เติมเข้าไปให้มันขึ้น
อันนี้ไม่รู้แต่แกคำก็เราได้ยินคำว่า
เหมือนกับร้านเกมเหรอ
donate อ่ะ เข้าใจปะเนี่ย
พี่ไม่เคยพูดคำว่าของขวัญ
อ๋อตอนที่พูดกันที่เราพูดว่า donate เหรอ
เออ
เราไม่ได้พูด donate นะคือแบบว่ามันมี
ที่บอกว่า แดกเอา โอเคเดี๋ยวเราอ่านข้อความไม่ฟัง จบปะถ้าแกคิดว่ามันเป็นการส่งของขวัญแสดงว่าแกก็ต้องพิมพ์คำว่าส่งของขวัญแต่แกบอกว่า donate หลอกตังเด็ก อันนี้ อันนี้เอาอย่างนี้ดีกว่า เราแกมีคนที่มาคุยกับเราได้ไหม
คนยังไงเอ่ย
คือเราว่าถ้าเราคุยกับแกมันทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาขอเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นของแกก็ได้เป็นคนของแกก็ได้ขอคนกลางคนหนึ่ง ไม่ต้องกลางอ่ะเอาแบบเข้าข้างแกไปเลยก็ได้
ไม่ไม่เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลยเราไม่เข้าใจยากเหมือนนาย
ไหนอ่ะ เอ้าหากูไม่เข้าใจยากอีก คืออะไรอ่ะ
เปล่าไม่ถ้าสมมติว่ามันคุย
ขอเดี๋ยวถามหน่อย
มัน
ใครก็ได้ ขอใครก็ได้ครับยกมือหน่อยผมขอคุย เดี๋ยวแล้วช่วยอธิบายเลยให้ผมเข้าใจไปเลย
เจ็บปากว่ะ
เปลี่ยนเรื่องไปเรื่องอะไรเรื่องอะไรอีกแล้ววะเนี่ยโอ้ยจะเสร็จไหมวันนี้
ไม่ ไม่ไม่เว็บ
ไม่ไม่คืออย่างนี้คือมันมีดีเจคนหนึ่งแล้วผมพูดกับคุณว่า
อ่ะ รู้รู้รู้แต่เว็บมึงอย่าทำอย่างนี้ดิสังกัดจะเสีย
แป๊บนึงนะมันยังไม่จบเรื่องดีเจอีกเหรอ
เกี่ยวอะไรกับสังกัดอีกทีนี้
ไอ้บ้าเราสังกัดเดียวกันเว็บ
ไม่ต้องเอาเรื่องสังกัดมันยุ่งเอาเรื่องของเราดีกว่าแค่นายพูดมา
ไม่ได้พี่เวฟมันเป็นหน้าตาของบริษัท
ไม่คือเรามาทะเลาะกันได้ไงเว็บ
เราคนเราคนที่เดียวกันอะ
เราอ่ะไม่คือแกไม่ควรโพสต์โพสต์เลยด้วยซ้ำถ้าจะด่ามาด่าเราเลยดีกว่า
ตรง
จะด่ายังไงอ่ะอันนี้หากาลิน่า
คืออย่า เนี่ยเห็นปะ
ก็บุญแล้วเนี่ย
แล้วก็ใช่ไงแกเนี่ยแกยังหาสอหาเราเจอเลยแล้วมาด่ากันหนีดีกว่าไหมให้เรื่องมันเงียบแล้วแกด่าเราด่า
อ้าวแล้วนายอ่ะไม่ควรไปพูดกับสิบสองทำนายน่าจะมาพูดกับเราอย่างนั้นเลยนะ
อ้าวแล้วเราแล้วเราทำให้มันวงวงกว้างหรือเปล่า
อย่าร้อนดิ อย่าร้อนสิ
เรา โอเคครับเราทำให้วงกว้างหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ทำให้วงกว้างหรอกแต่เราไม่ชอบไงแล้วมันเป็นสิทธิ์ของเราไหม
ทำไมเราต้อง เนี่ยเรายัง เรายัง เรายังฟังแกเลยเว็บทำไมแก
อย่าอย่าเพิ่งร้อน อย่าเพิ่งให้เราพูดบ้าง
อากูฟังเนี่ยแล้วกูก็ฟังมึงเนี่ยเว็บเนี่ยมึงให้กูเงียบกูก็เงียบ เออมึงจะ
มึงไม่เคยเงียบอ่ะกูพูดคำสองคำมึงก็แทรกขึ้นมาแล้วกูยังไม่ได้พูดอะไรมึงก็แทรกขึ้นมาแล้ว
เอาพูดมาพูดมาเล่านิทาน
เนี่ยมึงมึงก็เป็นอย่างเงี้ยอ่ะแล้วทำไมกูต้องฟังมึงอ่ะ
เป็นยังไงอ่ะ
ทำไมกูต้องฟังมึงเนี่ยทำไมอ่ะมึงไม่ใช่เพื่อนกูนะ
เอ้า ก็กูคุยมา เนี่ยกูมาหามึงเนี่ยเพื่อกูมาถามว่ามึงด่ากูทำไมแค่นั้นเนี่ยก็มาคุยไงทำไมคุยไม่ได้ล่ะครับ
อ้าว ได้แต่ทำไมกูจะแทรกไม่ได้อ่ะในในสิ่งที่มันไม่มันควรแทรกสำหรับ
คุณก็ให้ผมพูดเสร็จก่อนดิรู้จักมารยาทป่ะ
อ่ะมึง ไม่มึงจะคุณหรือมึงจะกูเนี่ยเอาเอาสักอย่าง
จะสรุปจะจะจะ
คือแต่แต่แต่กูอ่ะคือกูอ่ะมันคือกูเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว กูคือมึงเข้าใจไหม
อ่าอ่าอ่า
เราเราเคยสนิทกันมาเราไม่ตอแหลแล้วเราไม่เหมือนอ่ะเมื่อก่อนเราอ้อมค้อมแกเป็นแกแกเคยพูดว่าแชมป์มึงทำไมต้องอ้อมด้วย แกบอกเราใช่นี่คือคำสอนของมึงนะ
แล้วทำไมพี่มาเป็นเอง
อ่า
แชมป์แชมป์แชมป์
ครับครับ
แป๊บหนึ่งถ้าเห็นใจเด็กที่ฟังนะลดเสียงสักนิดหนึ่งแก้วหูจะแตกแล้วอีกนิดหนึ่ง
เออเนี่ยแหละที่มันตะคอก
ขอร้องแล้ว ขอร้อง
อ๋อใช่เหรอขอโทษ
ก็ บอกแล้วว่ามัน
พี่พี่
เอ้ยโทษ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 
พี่ก็อยากฟังนะ
เว็บเว็บโอเคเว็บ
แต่แก้วหูจะไปแล้วอย่าให้แชมป์อย่าให้คนทั้งห้องเป็นโรคหูหนวกเลยพี่ขอร้อง
โอเค โอเค ขอโทษขอโทษอันนี้อันนี้โอ้ยเชี่ยเอ้ยไม่ขอโทษเว็บเข้าใจละ กูไม่ได้ตะคอก
เออเนี่ยไม่เบาแล้วเนี่ย
อืมกูไม่ได้ตะคอกกูปรับไม่สุดขอโทษ เอ้ยโอเคยัง โอเคหรือยังไม่
เออโอเคแล้ว
อ่าทีนี้ในสิ่งในสิ่งที่
โอเคโอเคผ่านแล้วผ่านแล้ว
หนักกูลืมเลยในสิ่งที่พูดเนี่ย คือแกทำให้มันขยายกว้างมากขึ้นมันไม่
อ่าใช่
แล้วทำไมแกไม่มาด่าเราเลยเรายอมรับผิดเลยถ้าเฮ้ยไอ้เชี่ยมันไม่ดีแต่ตอนนี้เท่ากับแกก็ประจานเราแต่คำว่าประจานเราไม่ได้ซีเรียสเลยนะเพราะมันไม่ได้ทำให้เราผิดตรงไหนเลยแต่เพียงแค่เด็กแกเข้าข้างแกเฉยนะ เออ
อ้าวใช่นายไม่อาจจะไม่ผิดอะไรเลยก็ได้ นายเอาเราเป็นนินทานายก็ไม่ผิดโอเค
นินทาบ้าอะไรวะ
พี่เว็บ
คำว่าฟังก่อนขอกำจัดเอ่อขอกำกำกับเอ่อ
กันจัดกำกับ
กำ กำกับความอีกครั้งจำกัดเออนั่นแหละ
กำกัด
เออแชมป์มันบอกว่า
ว่า นินทาคืออะไร
ที่อ่ามันพิมพ์กับสิบสองไทม์อ่ะมันให้มันส่งให้มันให้ไอสิบสองไทม์อ่ะแคปเพื่อมาให้มึงแล้วให้มึงเอามาให้กูเว้ย
เออ เอาสิ
เหรอ ใช่เหรอ
เออถ้ามันเป็นความจริงสิบสองไทม์ก็น่าจะแคปเฉพาะช่วงหลังไม่ใช่เหรอแต่นี่เขาแคปมาทั้งหมดเลยนะ
ไม่ใช่ว่าสองทำมันส่งให้เหรอ จะให้เปิดเฟซสิบสองทำไหม
อ๋อแล้ว
เขาแคปมาทั้งหมดเลยนะ
เออ แคปมาทั้งหมดคืออะไรวะ
ก็คือมันแคปตั้งแต่
อ๋ออ๋อไม่ไม่อันอันนี้อันนี้
คุยไง
แคปไม่คือใช่เขาแคปตั้งแต่ตอนที่เขาไปคุยกับคุณตอนแรกแต่ผมก็ไปอ่ะ
นั่นไง ไม่ไม่คืออันเนี้ยอันเนี้ยคือมันมันนอกเหนือจากคำสั่งแล้วเนี่ยสิบสองไทม์เนี่ย แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าถือว่าเออช่างมันเถอะเนี่ยอย่างน้อยก็ได้เคลียร์กันแล้วจะได้รู้เรื่องว่าเราก็ไม่ได้อยากจะไม่ได้อยากจะอ้อมค้อมเหมือนที่แกเคยบอกว่าเราชอบพูดอ้อมเพื่อให้มันมิตรภาพมันยังอยู่แต่เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะพูดตรงตลอดเว็บ ตั้งแต่เราออกจากแกมาเนี่ยเราพูดตรงมาตลอดนะเว้ย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเนี่ยพอพูดตรงอ่ะมันจะได้รู้ว่าใครที่มันจริงใจกับไม่จริงใจ
ว่าคุณคิดอะไรอยู่
เราถามจริงๆเว็บเคยจริงใจจริงจังกับเราว่าเวลาแบบเป็นเพื่อนกันอ่ะเอาถามจริงเลย
ที่ผมติดตามอยู่ไม่มีแชมป์นะ เคยจริงจังจริงจังจริงใจใช่ไหม
อ่า
เคยช่วงแรกแต่เริ่มไม่ตอนที่เองบอกว่าเองไม่ชอบเริ่มตั้งแต่ตอนที่เออเราไปพูดแซวเด็กว่าเฮ้ยเลิกติดตามแชมป์เหอะมาติดตามพี่เถอะอะไรเงี้ยเราพูดแซวเด็กตอนที่เองไม่อยู่
ไม่มันมันน่ามันน่าพูดไหมล่ะ
ไม่มันคือเป็นคำแซวเราเคยบอกนายแล้วว่าเราอะชอบพูดเล่น
ไม่แต่อย่าแซวรับหลังสิ
ปาก เนี่ยนายชอบพูดพูดแทรกอย่างนี้แหละ
โอ้ แต่นายอย่าแซว
เนี่ยพูดแทรกนะเนี่ยยังพูดไม่จบเลยนะ
เอ้า
คือ
ครับ
เราไปบอกกับเด็กว่าเฮ้ยมาติดตามพี่โอ้โหแชมป์ไม่ดูแลเด็กเลยเด็กเขามารอตั้งแต่เช้าอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็พูดแซวๆแล้วเราก็ออกห้องไปพอกลับมาตอนเย็นอย่างเงี้ย
เออ แล้วมันทั้งแล้วแล้วแล้วเด็กมันทำเด็กทำ
นายก็ ปิดทุกอย่างเรา ซึ่งเราก็งงมากนายก็น่าจะมาถามแล้วก่อนแต่นายก็ไม่ได้มาถาม
เด็กเด็กมันเด็กมันทำ
เราก็เริ่มไม่ชอบนายตั้งแต่ตอนตอนนั้นเป็นต้นมาแล้วอ่ะ
ฟังก่อนฟังก่อนเด็กมันทำตามครับเว็บ เด็กมันเชื่อฟังผู้ใหญ่ครับ
ถ้าเด็กมันทำตามผมนะมันคงไม่เอาคำนี้ไปบอกคุณหรอกครับ
มันไม่ใช่นะไม่ใช่เด็กบอกนะจ๊ะ เขาบอกว่า
พี่เวฟบอกว่าให้เลิกกดติดตามหนูยังอ่าน
เออ ใช่แค่คนแค่คนเดียวนะแค่คนเดียวเด็กไม่พูดหาอะไรเลยแต่ แต่แต่เราแต่อ่าไปเช็คประวัติกัน
แล้วนายก็ไม่มาถามเรา
เอ้าไม่มาถามอะไรก็มันเป็นความจริงป่ะล่ะ ถ้าเราถามมันก็คือความจริงอยู่ดีป่ะเว็บ
ใช่มันคือความจริงแต่นายไม่ถามไงว่าเราทำไมเราพูดนายไม่เอาเหตุผลจากเราบ้างเลย
เอ้ามันสมควรพูดหรือเปล่าล่ะครับ
ก็รู้
เราเคยบอกกับนายไปว่าไงก็บอกไปแล้วว่าเราเป็นคนชอบพูดเล่น
แล้วมันสมควรพูดหรือเปล่าคือจะด่า
เราถามเรา
จะด่าก็ได้
เราเคยบอกกับนายแล้วว่าเราด่าไปเยอะเราเป็นคนปากไม่ด
แต่อย่าพูดเรื่องช่องสิเราพูดอยู่แล้วว่าเราพูดใช่ไหมหลังจากนั้นเราบอกว่าอย่าพูดเรื่องช่องนะเว็บถูกปะ
ี อ่าใช่แล้วหลังจากนั้นนายก็บอกบอกว่าอย่าพูดเรื่องช่องนะ
อืม ก็แค่นั้นก็จบแล้วไงแล้วจะพูดทำไมล่ะ
กูก็เลิกพูดเรื่องช่องไปแล้ว
ก็ใช่ไงแล้วเอามาพูดทำไม ก็เราเคลียร์กันเสร็จแล้วตอนนั้น
เอา
แต่อ๋อคือสิ่งที่ไม่ชอบใช่ไหมที่เราไม่ชอบกัน
เอาตอนนั้นมันเคลียร์เสร็จแล้ว แต่อันนี้แค่มาบอกเวลาตอนที่ไม่ชอบเฉย
อ๋อนั่นแหละเราไม่คือมันก็ไม่สมควรพูดไงมันก็เสียทั้งสองฝ่าย
ๆก็ช่วงนั้นอ่ะก็ไม่ชอบ ตั้งแต่ตอนนั้นก็เริ่มไม่จริงจังแล้ว
ใช่เราก็เราก็เสียใจแล้วไง
เออแค่นั้นแหละ
ถูกปะ
อ่า
อ่าเห็นปะแล้วสุดท้ายอ่ะใครใครผิดอ่ะ เราผิดใช่ไหมที่เราโดนหาว่าแกไปคือเราไม่เข้าใจเพื่อนเหรอหรือเราคิดมากไปเองว่าเพื่อนอย่างนั้นเหรอ
อาจจะเป็นเราผิดก็ได้เพราะว่าเราเป็นคนอย่างนี้แต่ว่าเราคิดนะตอนนั้นอ่ะเพราะว่าเพื่อนเราสี่ห้าคนเวลาเราคุยอะไรกับมันอย่างเงี้ยมันก็ไม่พูดอะไรอะไรแต่ว่า
เฮ้ยแต่ แต่
เราไม่รู้นิสัยนายไงเราก็เลยพูดไปอย่างนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะนิสัยมันเป็นเกี่ยวกับการกระทำของเด็กด้วยที่ฟังแก ที่ฟังว่าแบบจะไปด่ามันด่าจริงๆเว็บ
ฟังนะพี่คือเด็กอ่ะมันก็เหมือนผ้าสีขาวอ่ะ
คือไม่คือ มันเด็กมันฟังแก เด็กมันฟังเราด้วย ถ้าเกิดว่าเราพูดแต่เราไม่เคยบอกว่าถ้าไปกดยกเลิก
ไม่คือ เรื่องนี้เราเคลียร์ไปนานแล้วไม่ใช่เหรอ
เอ่อช่อง ใช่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 นานแล้ว แต่เราก็ไม่เคยบอกว่าเลิกติดตามเว็บนะเพราะเราเห็นความสำคัญของเพื่อน คือเราอ่ะกล้าเล่นกล้าพูดอะไรกับแกเรื่องอื่นได้ แต่เรื่องช่องเราสองคน จะเติบโตไปด้วยกัน เพราะว่ามันเป็นช่องของ YouTube มันเป็นสื่อที่เด็กจะต้องมาดู เราเป็นแบบอย่างกับเยาวชนเว็บ คือเราไม่อยาก
เออ
ใช่ แล้วเรามาทะเลาะกันอย่างนี้ แล้วคิดว่าเด็กอ่ะ มันจะทำยังไง ไอดอลของไอดอล
แล้วช่วงหลังนายเออ เอาเงี้ยนะกูมาละไอ้แค่กูเลิกเบอร์แล้วไอ้สัตว์แดกเหล้าเยอะไอ้เหี้ยอ่ะเอางี้คือช่วงหลังอ่ะ ช่วงหลังมึงก็มาบอกกูว่า